นี้เรามาอ่าน บทที่สามกันดีกว่าหนังสือภาษาพาทีมาดู เปิดมาจ้า พร้อมแล้วชี้ที่ตัวหนังสือลูก บทที่สาม
บทที่สาม
เพื่อนกัน
เพื่อนกัน
เปิดหน้าต่อไปค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง
รู้จักคำนำเรื่อง
ไก่
ไก่
ลูกช้าง
ลูกช้าง
ชู
ชู
จ้อง
จ้อง
ร้อง
ร้อง
เรียก
เรียก
เพื่อน
เพื่อน
เด็ก
เด็ก
พา
พา
ไป
ไป
ตัว
ตัว
โต
โต
เรา
เรา
กัน
กัน
เป็น
เป็น
แอ๊กแอ๊ก
แอป
โอเคเด็กคนอื่นต้องร้องตะเอ้ยต้องอ่านตามด้วยนะคะลูกนะต้องอ่านตามไปด้วยนะแต่ไม่ต้องเปิดเสียงไมค์นะลูกให้ไม่งั้นเสียงมันจะตีกันอ่ะมาชี้ต่อเลยค่ะเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ภูผา
ภูผา
พาใบโบก
พาใบโบก
ใบบัว
ใบบัว
ไปหา
ไปหา
เด็กเด็ก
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 ดู
ดู
ภูผา
ภูผา
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
ดู
ดู
ลูกช้าง
ลูกช้าง
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
ดีใจ
ดีใจ
เรียก
เรียก
ใบโบก
ใบโบก
เด็กเด็ก
เด็กเด็ก
ดีใจ
ดีใจ
เรียก
เรียก
ใบบัว
ใบบัว
ไก่
ไก่
จ้อง
จ้อง
เพื่อนช้าง
เพื่อนช้าง
ตัวโต
ตัวโต
ลูกช้าง
ลูกช้าง
ชูงวง
ชูงวง
ร้องแอ๊กแอ๊ก
ร้องแอ๊กแอ๊ก
ภูผา
ภูผา
ดีใจ
ดีใจ
เรามา
เรามา
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เก่งมากค่ะเปิดหน้าต่อไปลูก มา อธิบายเพิ่มเติมความรู้
อธิบายเพิ่มเติมความรู้
อ่านพยัญชนะ
อ่านพยัญชนะ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ขอไข่อ่านว่าขอ
ฉอชิงอ่านว่าฉอ
ฉิงอ่านว่าฉอ
ถอถุงอ่านว่าถอ
ถอถุงอ่านว่าถอ
ขอพึ่งอ่านว่าผอ
ผอผึ้งอ่านว่าผอ
สอเสืออ่านว่าสอ
สอเสืออ่านว่าสอ
หอหีบอ่านว่าหอ
หอหีบอ่านว่าหอ
งองูอ่านว่างอ
งองูอ่านว่างอง
ชอช้างอ่านว่าชอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
พอพานอ่านว่าพอ
พอพานอ่านว่าพอ
พอสำเภาอ่านว่าพอ
พอสำเภาอ่านว่าพอ
มอม้าอ่านว่ามอ
มอม้าอ่านว่ามอ
รอเรืออ่านว่ารอ
รอเรืออ่านว่ารอ
ลอลิงอ่านว่าลอ
ลอลิงอ่านว่ารอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
วอแหวนอ่านว่าวอ
อ่านสระ
อ่านสระ
สระเอ
สระเอ
อ่านว่าเอ
อ่านว่าเอ
สระแอ
สระแอ
อ่านว่าแอ
อ่านว่าแอ
อ่านเลขไทย
อ่านเลขไทย
เลขหกไทย
เลขหกไทย
อ่านว่าหก
อ่านว่าหก
หออกกอหก
หออกกอหก
เลขเจ็ดไทย
เลขเจ็ดไทย
อ่านว่าเจ็ด
อ่านว่าเจ็ด
จอเอะดอเจ็ด
ดอเอะดอเจ็ด
เลขแปดไทย
เลขแปดไทย
อ่านว่าแปด
อ่านว่าแปด
ปอแอดอแปด
ปอแอดอแปด
เลขเก้าไทย
เลขเก้าไทย
อ่านว่าเก้า
อ่านว่าเก้า
กอเอาเกาเกาไม่โทเก้า
พอเอาเกาเกาไม้โทเก้า
เลขสิบไทย
เลขสิบไทย
อ่านว่าสิบ
อ่านว่าสิบ
สออีบอสิบ
สออีบอสิบ
อ่ะต่อไปค่ะ เปิดหน้านี้ลูก อ่านต่อลูก อ่านแจกลูก
อ่านแจกลูก
สระเอ
สระเอ
กอเอเก
กอเอเก
ตอเอเต
ตอเอเต
ปอเอเป
ปอเอเป
ชอเอเฉ
สอเอเฉ
หอเอเห
หอเอเห
ลอเอเล
ลอเอเล
วอเอเว
วอเอเว
ต่อไปสระแอ
สระแอ
กอแอแก
กอแอแก
จอแอแจ
จอแอแจ
อแอแอ
อแอแอ
ฉอแอแฉ
ฉอแอแฉ
หอแอแห
หอแอแห
พอแอแพ
ฟอแอแฟ
ลอแอแล
ลอแอแล
อ่ะโอเคค่ะในบทนี้เราจะเรียนสระเอและสระแอกันนะคะสระเอและสระแอนะลูกนะวันนี้อ่านหนังสือส่งนะลูกนะวันนี้อ่านหนังสือคลิปอ่านหนังสือส่งใต้โพสต์ของวิชาภาษาไทยของวันนี้เลยนะลูกนะอ่านหน้ายี่สิบหกและหน้ายี่สิบเจ็ดนะลูกนะสองหน้านะคะนะอ่านซ้ำๆอย่าลืมอย่าลืมส่งคลิปการอ่านนะลูกอ่านสองหน้านะคะ โอเคอ่ะปิดหนังสือ คอแห้งยัง คอแห้งยังลูก คอแห้งแล้วใช่ไหมคะโอเคคอแห้งแล้วมาหยิบ ทักษะ ภาษามาเลยลูก อืมหยิบทักษะภาษามาเลยนะ มา เมื่อกี้เรา เรียน อ่านคำอธิบายเพิ่มเติมความรู้ไปนะคะเลขหกไทยอ่าจำได้ไหมเลขหกไทยในหน้านี้เขาบอกว่าเปิดหรือยังลูกหน้าห้าสิบสอง เปิดหนังสือไปที่หน้าห้าสิบสองลูก เปิดหรือยังคะ
ห้าสองห้า
โอเค วันนี้อากาศมันอาจจะแบบเป็นอากาศปิดเนาะอินเทอร์เน็ตอาจจะแบบว่าค้างๆกระตุกกระตุกนะคุณครูเห็นเด็กๆวันนี้กระตุกกันเยอะแยะเลย
ครูค่ะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะพิกเลต อ่ะมาเด็กๆมาดูค่ะ ข้อที่เจ็ด เติมตัวเลขไทย เลขหกถึงเลขสิบให้ตรงกับคำอ่านคำนี้อ่านว่าอะไรคะกาฟิล วันนี้อินเทอร์เน็ตน่าจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าเนี่ย อืม กาฟิลเปิดไมค์ลูก
หกครับ
เลขหกเก่งมากค่ะ เลขหกนะคะอ่ะเด็กๆเขียนเลขหกไทยลูก มาทำแบบฝึกหัดหน้านี้เลขหกไทย ใส่เลขหกลงไปลูก เดี๋ยวไประบายสีทีหลังนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยไประบายสีทีหลังนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะดีมากค่ะ อ่ะคำนี้ อ่านว่าอะไรคะ กาแฟ เปิดไมค์ลูกกาแฟ
อ่าว่าเจ็ดค่ะ
เจ็ดเก่งมากค่ะครูปรบมือให้เลยนะคะอ่าเขียนเลขเจ็ด ไทยอืม อืม ต่อไป
เลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ดีค่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะมากกี้
แปดครับ
คำนี้อ่านว่าอะไรคะมากกี้
ป
อ่าน
ปเอดอแปดค่ะ
อ่ะสะกดว่าปอแอดอแปดแล้วอ่านว่าอะไรคะ
แปดค่ะ
แปดเก่งมากค่ะปรบมือ เขียนเลขแปด อ่าเขียนเลขแปด ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะทิติวัน
ก็เอาเกาเกาไว้โทเก้าค่ะ
อ่าสะกดว่ากอเอาเกาเกาไม่โทเก้าอ่านว่าอะไรคะ
เก้าค่ะ
เก้าอ่าเขียนเลขเก้าอ่ะครูเขียนผิดทางจะเขียนเลขหกซะแล้ว อ้าว เก้าหันไปอีกทางหนึ่งลูก อืม ต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรคะกวินธิดา กวินธิดาเปิดไมค์ลูก
สออีบอสิบค่ะ
อ่ะสะกดว่าสออีบอสิบอ่านว่าอะไรคะ
สิบค่ะ
สิบเก่งมากค่ะคุณครูปรบมือให้เลยเขียนสิบนะลูกนะ โอเคเดี๋ยวค่อยไประบายสีตามหลังนะคะลูก อ่ะต่อไปค่ะ หน้าที่ห้าสิบสามข้อแปด เติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนภาพ คำนี้อ่านว่าอะไรใครอ่านได้นะใครอ่านเก่งยกมือซิ คำนี้อ่านว่าอะไรลูกอ่านนิรชาคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
อ่านว่าดอกไม้ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะอ่านว่าดอกไม้ดอกไม้มีกี่ดอกอ่าดออกอดอก นับสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนเลขเจ็ดไทยนะคะอ่าเขียนเลขเจ็ดไทย อืมเขียนเลขเจ็ดไทย ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะใครอ่านได้ อ่ามากกี้ค่ะ
ดินสอค่ะ
ดินสอเก่งมากค่ะปรบมือให้เลยนะดินสอมีกี่แท่งลูกทอแองอแทงแทงไม่เอกแท่ง มีกี่แท่งลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะใส่เลขแปดนะคะ อืม โอเคต่อไปคำต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะใครอ่านได้ ทิติพัฒน์ค่ะ
เพื่อนครับ
อ่านว่า
เพื่อนครับ
เพื่อนเก่งมากค่ะพอเอือนอเพื่อนเพื่อนไม่เอกเพื่อนนะคะเพื่อนมีกี่คนคะ หนึ่งสองสาม สี่นะคะสี่คนนะสออีสีสีไม่เอกสี่แต่เราเขียนเลขไทยนะลูกสี่คนคอโอนอคนนะคะคำนี้อ่านว่าคนนะต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะอ่าอภินัท
งูครับ
งูงออูงูเก่งมากค่ะงูกี่ตัวลูก ห้าตัวนะคะอ่ะห้าตัวเขียนเลขห้าลูก ตออัวตัวนะอันนี้อ่านว่าตัวนะคะต่อไปอันนี้อ่านว่าอะไรใครอ่านเก่งอ่านได้นะยกมือ อ่านว่าอะไรคะอ้าวพิกเลตค่ะพิกเลต
อ่านว่ารองเท้าค่ะ
อืม อ่านว่าอะไรลูก
กล้วยครับ
อ่านว่ากล้วยลูกอ้าวกล้วยนะคะพิกเลตนะคำนี้ไม่ได้อ่านว่ารองเท้านะลูกกล้วยนะอ้าวเด็กๆอ่านตามลูกคำนี้เดี๋ยวจะมีในในบทต่อไปนะคะกรออัวยอกลวยกลวยไม่โท กล้วยนะคะสะกดตามลูกกรออัวยอกลวยกลวยไม่โทกล้วยนะคะกล้วยกี่ผลลูกผอโอรอผล
มีลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกผลนะคะเอาเขียนเลขหกลูก
ครับ
อ่า เขียนเลขหกนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวตามให้ทันนะลูกนะวันนี้เราอ่านหนังสือกันไปแล้วนะคะ โอเคอ่ะต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะอ่ะพิกเลตแก้ตัวอีกรอบหนึ่งลูก พิกเลต
ใบไม้ ค่ะ
อ่าใบไม้ปรบมือให้เลยค่ะ ใบไม้บอไอใบมอไอไม้ไม้ไม่โทไม้ใบไม้มีกี่ใบนับเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะเก้าใบบอไอใบนะลูก อืม เราอย่าเขียนอย่างเดียวเราควรที่จะต้องนับด้วยเออเราควรที่จะต้องอ่านด้วยนะคะ อ่าต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
รองเท้าครับ
ใครอ่านได้ยกมือ อ่าอภินัทนะอภินัทคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
รองเท้า
รองเท้าเก่งมากค่ะคำนี้อ่านว่ารองเท้านะลูกรอองอรองทอเอาเทาเทาไม่โทเท้ารองเท้า คู่คออูคูคูไม่เอกคู่รองเท้ากี่คู่คะ หนึ่งสองสามสามคู่แล้วใส่เลขสามลูก อ่า นะคะต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรคะขอคนอื่นบ้างลูก อ้าวทิติพัฒน์
เสื้อครับ
เสื้อเก่งมากค่ะ อ่านว่าเสื้อนะคะสอเอือเสือเสือไม่โท เสื้อนะคะเสื้อกี่ตัวลูก
สองครับ
สองตัวนะคะเก่งมากค่ะตออัวตัวนะลูก ตรงด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นหน่วยของ ชื่อเรียก ของสิ่งของชิ้นนั้นนะคะเสื้อสองตัวนะคะอืม อ่าเป็นลักษณะนามนะลูกนะอืม เราเรียกเป็นตัวเสื้อนะคะต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะอทิติวันลูกทิติวัน
รถค่ะ
รถอะไรคะ รถอะไรลูก ทิติวันได้ไหมอ่ะนิรชาช่วยเพื่อนหน่อยลูก
รถยนต์ค่ะ
รถยนต์เก่งมากค่ะปรบมือให้เลยนะรถยนต์รอโอถอรถนะลูกนะยอโอนอยนต์ต่อเต่ากรันไม่ออกเสียงนะคะนะรถยนต์นะลูกรถยนต์เรียกลักษณะนามเป็นคันนะคะคออะนอคันรถยนต์กี่คันลูก
หนึ่งคันค่ะ
หนึ่งคันเก่งมากค่ะ ต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรคะคำนี้มี เป็นอ่านในแบบทดสอบด้วยนะเวลาสอบอ่านนะคะใครอ่านได้นะคำนี้ อ่ะกวินทิพย์ลูกกวินทิพย์อ่ะกวินทิพย์บ้างลูก
นาฬิกาค่ะ
นาฬิกา ถูกต้องค่ะนาฬิกา นะนออานาลอลอจุลาอ่านว่าลอเนอะลออีกลิกออากานาฬิกาอ่านาฬิกาลักษณะนั้นเรียกเรียกเป็นเรือนนะรอเอือนอเรือนนาฬิกากี่เรือนลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะใส่สิบลงไปเลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้ วันนี้เอาทำแค่นี้ไม่ต้องเยอะลูกแค่นี้พอ นะ อ่า ไหนใครเสร็จแล้วบ้าง อย่าลืมระบายสี อ่าระบายสีหรือยังคะ อ่าอย่าลืมระบายสีนะ โอเค อืม คุณครูขอเช็คก่อน มา ไหนใครเสร็จแล้วลูก
เสร็จแล้วครับ
ไหนครับ ผิวเมือง
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ผิวเมือง โอเค ผิวเมืองอย่าลืมไประบายสีด้วยนะคะ
แล้วค่ะ ครูค่ะหนู
คุณโนเล็กค่ะเสร็จแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
จ้า รอสักครู่นะจ๊ะ วันนี้วันที่สิบห้า ผิวเมืองส่งแล้ว
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับ อภินัท
คุณนกเล็กคะเสร็จแล้วค่ะ
นิรัชชา
นกเล็กคะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะ อาทิติวัน
คุณครูนกเล็กคะเสร็จแล้วค่ะ
ไหนคะ มากกี้ โอเคค่ะ
คุณนกเล็กคะเสร็จแล้วค่ะ
พิกเลต โอเคค่ะ
ครูคะเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ กิตภาส ดีมากครับ ดีครับ
คุณนกเล็กค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วกวินทิพย์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ใครเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถลีฟออกได้เลยนะคะ ไปอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมความรู้ส่งนะคะ ในโพสต์ของวันนี้นะลูกนะ หลังจากที่ครูโพสต์การบ้านเรียบร้อยนะคะ
คุณน้องเล็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณนก
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ทิติพัฒน์ออกได้เลยครับ อย่าลืมไปอ่านหนังสือส่งด้วยนะคะ กาฟิลเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ ครูครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วไหนครับ สุภโชค สุภโชค วันนี้อย่าลืมอ่านหนังสือส่งด้วยนะคะ ของเมื่อวานนี้ด้วยนะ
ครับ
กาฟิล
ครับ
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย กาฟิลรีบออกได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กาแฟ เสร็จหรือยังคะ จารุวัฒน์ โอเคค่ะ จารุวัฒน์เรียบร้อยค่ะ อย่าลืมไปอ่านหนังสือส่งด้วยนะคะ สวัสดีครับ กวินธิดาเสร็จหรือยังลูก